ทุกคนค่ะวันนี้นะคะด้วยความที่แม่เนี่ยเขาเป็นคนชอบฟังเพลง
มาก
คือแบบเวลาอยู่ในห้องเขาเปิดเข้าไปก็จะแบบเปิดเพลงใช่ไหม
เช้ามาก็เปิดแล้วค่ะเพลง
บางทีดูทีวีก็ยังเปิดเพลงบ่อยมาก วันนี้ก็เลยมีของเด็ดมานำเหนอเพราะแม่กำลังเห่อแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะปกติเขาก็จะคือแบบเปิดวิทยุแบบทานนินอะไรของเขาไป
<laughs> ไม่วิทยุที่หาคลื่นอะแต่แม่ไม่ได้เป็นหมุนอย่างนี้แน่แม่เป็นรีโมท
ตอนนี้เขาก็รุ่นใหม่แล้วเขาก็ไม่ต้องเลยดังนั้นเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงอย่างแม่หรือแบบเหมาะกับแบบซื้อของไป
อืม
ให้ของขวัญหรือชอบฟังวิทยุ
เออเหมาะก็ให้ของขวัญมากเลย
ใช่ยิ่งช่วงเทศกาลนะคะก็เลยนี่แม่เขาตื่นเต้นมาก กล่องแบบนี้นะคะมาจากเกาหลีเลยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีนะก็จะเห็นแบบตัวละครที่แบบว่าเขาแบบไฮเทคไฮเทคหน่อยอย่างเงี้ย
เออน่ารักมาก
ใช้อย่างเรื่องแบบใครดูสตาร์ทอัพเนี่ยหัวหน้าคงอะเล่นเป็นอะไรจำไม่ได้แล้วอะหัวเตียงเขาอะมีอันนี้วางไว้เลยนี่ก็คือนี่เลยนะคะคือลูกอะเห็นเขาใช้แบบนี้แล้วเขาก็เอามือถือวางแบบนี้ในฉากนะลูกแบบอะไรอะคือแบบเขาก็นอนตื่นมาเขาก็แบบ
อื ม โอ้โห ชัด นี่ ชาร์จแบต
เฮ้ยคือมันคือที่ที่แบบว่าเป็นวิทยุที่สามารถชาร์จแบตได้นี่ดูจับปุ๊บไฟมาเลยจ้ะคือเป็นโคมไฟได้ก็จะสามารถเปลี่ยนแสงได้แล้วก็
นี่หลาย step แน
แล้วก็จะสามารถฟังเพลงไปด้วยก็ได้หรือจะไม่เปิดอย่างนี้ไม่เปิดเพลงก็ชาร์จแบตได้นะคะ
่ อืม
แล้วก็สามารถที่จะแบบเป็นโคมไฟนี่อย่างนี้แม่ก็
เออ เออเด็ดเด็ด
แล้วมันฟังยังไงมันมีปุ่มแบบแม่จะสาธิตเดี๋ยวนี้แม่เขาไฮเทคแล้วจ้า
อ่า อันนี้ลงมานะเปิดฟังจากในเนี้ย
ในนี้อะไรล่ะ
ในโทรศัพท์เรานี่แหละ
วิธีการคือ
แม่ก็จะหา
หาอะไร ให้แม่สาธิตนะคะแม่เขาตื่นเต้นมาก
แม่ก็จะเปิดบลูทูธก่อน
คือมันจะเชื่อมต่อบลูทูธจาก
ใช่
โทรศัพท์ของเรา
นี่ เปิดปุ๊บแม่ก็จะกดตัวนี้ อะไรอ้าวไม่ได้ใส่แว่น
คือเราจะต้องเปิดบลูทูธจากโทรศัพท์แต่ว่าต้องเปิดคือเจ้าเครื่องนี้ด้วยนะเปิดโหมดที่เป็นวิทยุเนี่ยเป็นแบบ
โอ้หนูไม่ต้องมือสั่นขนาดนั้น
กริ๊ง คือได้แล้วอะ
อ่า
ทีนี้แม่ก็จะ
กดค่ะ
connect บลูทูธเชื่อมบลูทูธโดยการแม่เปิดบลูทูธที่เครื่องแล้วก็เลือกเจ้าตัวเนี้ยนะคะ
connect นี่ เนี่ยเปิดนะ
มันก็จะชื่อตามนี้เลยอะแล้วแม่ก็เลือกทีเนี้ยมันก็แม่ก็สามารถเลือกเพลงจากในนี้ได้เลย
แม่มีวิทยุ
เข้าแอปวิทยุก็ของแม่ก็อะไรแม่จะขึ้นไหนจะอะไรที่แม่ชอบเอาแม่เลือกมาสัก
อ่า แม่จะเลือกคลื่นก่อนนะ <laughs>
Okay. Yeah.
มีเวลาเท่าไหร่คะคลิปนี้ประมาณ20นาทีกี่เวฟทำไม
นี่ มันเข้าแล้วแล้วเนี่ยจะเสียงดังก็ปวดนี่
Okay.
นี่ดัง
ไม่เราปรับเบานี่
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
คือแม่ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคนเมื่อกี้แม่เขา connect เสร็จแล้วใช่ปะแม่เขาอยู่ตรงนู้นเขาก็เฮ้ยเสียงอะไรอะ คือเสียงก็คือจากในโทรศัพท์เขาเนี่ยแหละแม่เขาก็งงว่าอ๋อไม่ต้องเอาไปวางหรอเปล่าเลยก็คือมันไม่วางก็ได้เพราะมันแม่จะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ลำโพงมัน
คลื่นมันไปถึง
ก็คือมันบลูทูธไงแม่
อ่า
หรือหลายคนดูคลิป Mom and Me อย่างเงี้ยก็เปิดได้นะคือในนี้ไม่ได้เป็นจอโชว์มานะแม่งงใช่ไหม
ใช่
ก็คือมันเป็นลำโพงไงแม่สมมติว่าแม่ดูตอนนี้เสียงมันก็กระหึ่มไปทั่วบ้าน เนี่ยมันคือลำโพง
อ๋อ
เนี่ยอันนี้เสียงไม่ได้มาจากนี้นะคะเสียงมาจากนี้
เสียงมาเสียงอยู่ตรงนี้
แต่แม่ใช่ไหมแม่งงไหมบอกว่าฉันจะทำอย่างนั้นไปทำไมฉันฟังเพลงที่ เราจะชาร์จแบตไปด้วยก็ได้
ก็วางไป นี่
ก็สามารถจะชาร์จแบตไปด้วยโดยที่ไม่ต้องเสียบแล้วก็สมมติเป็นโคมไฟไปด้วยก็ได้อย่างนี้ เราก็จะเปิดเพลงไปด้วยก็ได้เอาไงกันแล้วแต่เนี่ยมันน่ารักมากเลยแล้วก็ดีไซน์มันก็แบบทำให้บ้านเราดูสวยขึ้นด้วย
ใช
เนอะแล้วก็ดูแบบทันสมัยขึ้นนะคะแล้วก็เหมาะกับเป็นของขวัญของฝาก
่ น่ารักอ่ะแม่ชอบอ่ะ
โอ้มันบางคนแบบโอ๊ยช่วงแบบดึกๆตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยชาร์จแบตอยู่
อ่า
ก็จะเปิดไฟก็ได
คือ้แบบว่ามันมืดใช่ไหมเดี๋ยวงัวเงียอ่ะเอาแค่หลีๆก็ได้
ช่วงหน้าเทศกาลแบบนี้นะคะอันนี้จริงๆเราว่าเหมาะเป็นของขวัญเนอะซื้อให้ผู้ใหญ่ก็น่าจะถูกใจซื้อให้แบบเด็กวัยรุ่นก็ได้ซื้อให้แบบวัยแบบ
ใช่ จะให้เพื่อนกัน
ทำงานได้หมดเลยหลายคนบอกหาซื้อที่ไหนก็ซื้อที่เราได้นี่แหละไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะที่
แอนมี่
@momandmemenu ได้เลยนะคะ ค่ะก็สามารถจะคลิกเข้ามาสั่งกันได้นะแม่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปกองถ่ายจะเอาไปให้เพื่อนเพื่อนฟัง
เพราะกองถ่ายเวลาเรา ใช่เวลาเราไปกองถ่ายเราก็ต้องพก power bank อยู่แล้ว เอาอันนี้ไปอันเดียว
เดี๋ยวก่อน เข้าใจว่าแม่จะเอาไปเปิดเพลงให้เพื่อนฟังก็เลยงงว่าแม่กองถ่ายเขางดใช้เสียงแม่จะไปเปิดเพลงแล้วอ๋อจะเอาไปชาร์จแบต
ไม่ใช่ ชาร์จแบตด้วยฟังเพลงด้วยในห้องแต่งในห้องที่สุเราอยู่
พก power bank เนี่ยมันน่าจะสะดวกพกพามากกว่านะอีนี่นี่จะเอาพกไปเลยจ้ะ อ่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้าวแม่
กระดิ่งกิ้งค่ะ
Mom and Me Story นะคะแล้วเดี๋ยววันหลังเอาของเด็ดๆมาฝากอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ
มี story ค่ะ